ในยุคที่การสู้รบเปลี่ยนผ่านเข้าสู่ความทันสมัยความจำเป็นในการมีอาวุธที่ทั้งแม่นยำใช้งานง่าย และรองรับการปฏิบัติการในทุกสภาพแวดล้อมได้กลายเป็นปัจจัยสำคัญสำหรับกองทัพยุคใหม่ และประเทศไทยก็ไม่ได้นิ่งนอนใจในเรื่องนี้โดยศูนย์เทคโนโลยีป้องกันประเทศ DTI ได้เปิดตัวปืนไรเฟิล dti-2 Bullpup อย่างเป็นทางการซึ่งถือเป็นก้าวใหม่ของอุตสาหกรรมอาวุธปืนภายในประเทศที่มาพร้อมดีไซน์ทันสมัยสมรรถนะเทียบเท่าอาวุธจากต่างประเทศ และพร้อมเป็นอาวุธหลักของกำลังพลไทยในอนาคต การออกแบบ ทรง Bullpup ที่ทันสมัยและมีประสิทธิภาพ
DTI
2 Bullpup ใช้การออกแบบแบบ Bullpup ซึ่งมีลักษณะเฉพาะคือตำแหน่งของแมกกาซีนและกลไกการยิงถูกย้ายไปอยู่ด้านหลังของไกปืนทำให้ความยาวโดยรวมของปืนสั้นลงโดยไม่ลดความยาวลำกล้องข้อดีของรูปแบบนี้คือการเคลื่อนไหวในพื้นที่แคบได้ง่ายเช่นการรบในเขตเมืองหรือพื้นที่ป่าเขาโดยยังคงระยะหวังผลและความแม่นยำไว้เทียบเท่ากับปืนไรเฟิลแบบดั้งเดิมที่
มีลำกล้องยาว
โครงสร้างของปืนผลิตจากวัสดุโพลิเมอร์คุณภาพสูงผสมกับโลหะน้ำหนักเบาเพิ่มความทนทานต่อการใช้งานหนักและสภาพแวดล้อมที่หลากหลายพร้อมรางพิคาทินีสำหรับติดตั้งกล้องเล็งหรืออุปกรณ์เสริมเช่นไฟฉาย เลเซอร์ กล้องยิงกลางคืนได้ตามต้องการ
ข้อมูลทางเทคนิค
ชนิดกระสุน 5 56 45 มิลลิเมตร
NATO
ระบบการทำงาน Gas operated rotating bolt โหมดการยิง กึ่งอัตโนมัติ อัตโนมัติเต็มรูปแบบ
ความยาวลำกล้อง ประมาณ 20 นิ้ว
ระยะหวังผล 500 600 เมตร อัตราการยิง ประมาณ 700 900 นัดต่อนาที น้ำหนัก ประมาณ 3.5 กิโลกรัม ไม่รวมแมกกาซีน ด้วยความแม่นยำและอัตราการยิงที่สูง dti-2 Bullpup จึงเหมาะสำหรับทั้งการยิงสนับสนุนและการสังหารเป้าหมายระยะกลางรองรับการใช้งานโดยหน่วยรบพิเศษ พลทหารแนวหน้าและหน่วยลาดตระเวน
ความสะดวกในการใช้งาน
การออกแบบของ dti-2 เน้นที่ความง่ายและความคล่องตัว ของผู้ใช้งานไม่ว่าจะเป็นทหารมือใหม่หรือหน่วยรบพิเศษก็สามารถใช้งานได้อย่างมั่นใจตัวปืนมีระบบดีดปลอกกระสุนที่สามารถปรับให้เหมาะสมทั้งมือซ้ายและขวาพร้อมปุ่มเปลี่ยนโหมดยิงที่เข้าใจง่าย และตอบสนองได้รวดเร็วในสถานการณ์วิกฤตนอกจากนี้ยังสามารถถอดประกอบ และทำความสะอาดได้โดยไม่ต้องใช้เครื่องมือพิเศษทำให้สามารถบำรุงรักษาในสนามได้
อย่างสะดวก ความแม่นยำและการควบคุมแรงถีบ
หนึ่งในจุดเด่นของ dti-2 Bullpup คือการควบคุมแรงถีบได้ดีเยี่ยมแม้จะใช้กระสุน 5.56 มิลลิเมตร
ซึ่งมีแรงปะทะค่อนข้างสูง
แต่ระบบลดแรงสะท้อนของปืนช่วยให้การยิงต่อเนื่องเป็นไปอย่างราบรื่นลดการเบี่ยงเบนของเป้าในขณะยิงต่อเนื่อง อีกทั้งลำกล้องที่มีคุณภาพสูงผ่านการทดสอบความแม่นยำในระยะยิงไกลทำให้ dti-2 เป็นอาวุธที่มั่นใจได้ว่าทุกนัดมีโอกาสเข้าเป้า
ทดสอบสนามจริง
DTI-2 Bullpup ได้ผ่านการทดสอบในหลายสภาพภูมิประเทศไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่ภูเขาเขียวขจี พื้นที่ทะเลทรายจำลอง หรือภารกิจจำลองในเมืองโดยปืนสามารถทำงานได้ดีในทุกสถานการณ์ทั้งในสภาพอากาศร้อนจัดฝนตกหรือสภาพฝุ่นและโคลนตัวปืนไม่มีอาการติดขัดแม้ในระยะเวลายิงต่อเนื่องยาวนานระบบกลไกภายในยังคงเสถียรทำให้กองทัพมั่นใจในการใช้งานจริง การเปรียบเทียบกับปืนไรเฟิลต่างประเทศ เมื่อเปรียบเทียบกับปืนไรเฟิลชั้นนำจากต่างประเทศเช่น NF 2000 STAR หรือ IWI Tavor พบว่า dti-2 Bullpup มีความสามารถใกล้เคียงกันในหลายด้านทั้งความแม่นยำความคล่องตัวและระบบการควบคุมที่ทันสมัยโดยได้เปรียบในด้านการออกแบบให้เหมาะกับสรีระของทหารไทยและการใช้วัสดุที่ทนร้อนและทนฝุ่นดีกว่ารุ่นอื่นในสภาพภูมิอากาศของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แนวทางการใช้งานในกองทัพไทย DTI-2 Bullpup ถูกวางเป้าหมายให้เป็นอาวุธประจำการใหม่ของทหารราบไทยแทนที่รุ่นเก่าที่ใช้งานมานานหลายสิบปีโดยในเฟสแรกจะนำไปทดลองใช้งานกับหน่วยเฉพาะกิจและหน่วยรบพิเศษก่อนที่จะกระจายไปยังหน่วยรบแนวหน้าในระยะถัดไปการผลิตภายในประเทศยังช่วยลดต้นทุนและการพึ่งพาอาวุธจากต่างประเทศเพิ่มความมั่นคงทางยุทธศาสตร์ในระยะยาว สู่อนาคตของอาวุธผลิตไทย dti-2 Bullpup ไม่ได้เป็นเพียงอาวุธแต่เป็นก้าวสำคัญของประเทศไทยในการสร้างระบบอาวุธภายในประเทศด้วยมาตรฐานระดับสากลและประสิทธิภาพที่ได้รับการยอมรับจากหลายฝ่ายทำให้ dti-2 เป็นแบบอย่างของการพัฒนาเทคโนโลยีทางทหารในประเทศ และอาจเป็นต้นแบบสำหรับการส่งออกอาวุธไทยในอนาคตสู่ตลาดอาเซียนหรือระดับนานาชาติ บทสรุป ปืนของทหารไทยยุคใหม่ ปืนไรเฟิล dti-2 Bullpup คือการหลอมรวมของเทคโนโลยีความเข้าใจในภูมิประเทศและประสบการณ์จากสนามรบจริงสู่การสร้างอาวุธที่มีประสิทธิภาพทนทานและทันสมัยพร้อมเป็นกำลังสำคัญในการป้องกันประเทศในศตวรรษที่ 21 และที่สำคัญคือนี่คืออาวุธฝีมือคนไทยที่เราสามารถภาคภูมิใจได้อย่างเต็มที่